For me, living in Finland means feeling equal and feeling safe. Thailand. See you soon.
ภายใต้ message content เอ่ยที่มันค่อนข้างน้อยในคลิปวิดีโอเนี่ยสกายก็ไปเจอประโยคหนึ่งที่ใช้คำว่าหน้าชามากนะรู้สึกหน้าชาเหมือนโดนตบกลางสี่แยกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ คือประโยคที่นางพูดมาว่า living in Finland means feeling equals and feeling safe นะครับ ถ้าแปลตรงๆตัวเนาะคือการได้อยู่ในฟินแลนด์เนี่ยฉันรู้สึกถึงความเท่าเทียมและความปลอดภัยเหลือเกินนะจริงๆประโยคนี้คุณผู้ชม น้อยนะที่จะได้เห็นนางงาม represent ประเทศตัวเองแล้วมาบอกว่าประเทศฉันอะเอ่อมีความสุขแล้วอะประเทศฉัน happy แล้ว คือส่วนใหญ่นะทุกประเทศเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันจะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านไหนก็ตามแต่ละประเทศเนี่ยที่แตกต่างกันอยู่แล้ว และมันเป็นภาระนางงามเหมือนกันที่จำเป็นจะต้องออกมามีบทบาท ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็น spokesperson ถูกไหมฮะ การ call out เรียกร้องเอ่ยการมาทำ advocate การชี้แนะสาธารณะหรือแม้แต่การขับเคลื่อนทางสังคม social movement อะไรเงี้ย อันนี้มันคือสิ่งที่นางงามอ่ะจะต้องแบกภาระตรงนี้ออกมาด้วย ถามว่ามันไม่ได้ตายตัวว่านางงามจะต้องมาแก้ไขหรอกฮะแต่คือมันเป็นบทบาทหนึ่งที่นางงามได้มาโดยปริยายอยู่แล้ว แต่นางงามคนนี้เนี่ยนางสื่อให้เห็นอะไรนางสื่อว่า เออฉันก็ไม่ได้สัมผัสได้ถึงความบ้านเมืองที่มันยุ่งวุ่นวายอะไรขนาดนั้นเลยถูกไหมฮะดังนั้นคลิปวิดีโอถ้าลองดูนะจะเป็น feel แบบโอ้เดินเชิดหน้าชูตาสวยๆสีหน้ามีความสุขนะฮะแล้วก็เดินท่ามกลางหิมะแล้วก็พูดยิ้มไปยิ้มไป joy ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะในมุมหนึ่งนะนี่ก็คิดว่าเยนี่ทำไมหล่อนเปรี้ยวจังเลยมันอวดสรรพคุณประเทศตัวเองว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ในอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมนะที่ตั้งใจฟังเลยนะครับมันทำให้หลายๆประเทศเนี่ยหลายๆพลเมืองในหลายๆประเทศเนี่ยฉุกคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยในฐานะประชาชนเนี่ยกล้าพูดได้เต็มปากเลยยังว่าประเทศเรามีความเท่าเทียมอ่ะถูกไหมฮะเรากล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าประเทศเราเนี่ยมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินถูกไหมฮะ นางงามคนนี้
ไม่ค่ะ
อืมนางงามตัวนี้เนี่ยนางทำให้รู้เลยว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะบอกใครได้มั่นใจได้ว่าเราอ่ะมีความสุขหรือเรามีความเท่าเทียมในสังคมความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วเนี่ย มันต้องมาจากความรู้สึกจริงๆถูกไหมฮะมันไม่ได้มาจากการที่เอ่อมีใครใดๆมาบรรยายว่าเออประเทศเรามีความสุขแล้วนะแต่คือคนในประชาชนในสังคมต้องรู้สึกแบบนั้นจริงๆถึงกล้าพูดออกมาได้ และลองดูนะฮะนางพูดโดยที่นางไม่ได้บอกว่าฟินแลนด์มีระบบรัฐสวัสดิการหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรบ้างและทำยังไงมันถึงเท่าเทียมกันนะอย่างที่ฉันบอกไปหรือฟินแลนด์มีมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยอะไรบ้างที่ทำให้ฉันรู้สึก safe เหลือเกินอะไรเงี้ยนางไม่ได้พูดเลยแต่นางใช้คำว่า feeling คือความรู้สึกนะสิ่งที่สกายอยากจะสกัดตรงนี้เลยคือการที่ประชาชนเนี่ยจะพูดได้เต็มปากว่าประเทศเราดีแล้วจริงๆเนี่ยนะฮะคือประชาชนต้องรู้สึกแบบนั้นจริงๆเออมันเป็นมิติใหม่ของนางงามที่ใช้คำว่ากล้า represent และมันเป็น มิติใหม่ที่นำเสนอให้เห็นว่าหลาย ๆ ประเทศหลาย ๆ พลเมืองหลาย ๆ ประเทศเนี่ยต่าง defense ต่างต่อสู้เพื่อให้มีในสิ่งที่นางงามคนนี้พูดนะฮะเออ
เห็นเห็นด้วยเลยกับที่สกายบอกว่านางงามคือรับบทเป็น the แบกเนาะเพราะว่าแต่ละประเทศนางงามแต่ละคนก็จะมาด้วยการ
อืม
represent ปัญหาที่มีอยู่ในประเทศของตัวเองอะเนาะแต่อันนี้ก็คือมาแบบอย่างนี้เลย
เออ
เขาเขาคือ present มาปุ๊บแล้วเขาดูไม่ได้ไม่ได้เป็น the แบกของประเทศนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออที่ใช้คำว่าภาระเพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชม นางงามไทยหลาย ๆ เวทีนี่นะฮะจอดอยู่ที่ top เพราะคำถามแนวการเมือง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบางทีเราเจอคำถามแนวการเมืองเนี่ยด้วยความที่เราไม่ได้ถูกเอ่อ groom grooming ให้ให้เป็น spokesperson ในการที่จะ public speaking ในการพูดอย่างตรงไปตรงมามาก มันเลยทำให้พอต่างชาติมองประเทศเรามา แล้วเขาเห็นว่ามันเป็นปัญหา ทั่วโลกก็มองว่าเป็นปัญหา แล้วพอนางงามไทยเจอเนี่ยแล้วเราไม่ได้มีการ prepare ตรงนี้ไปมากนะ มันเลยทำให้นางงามไทยอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะฮะอันนี้ก็ไม่ขอพาดพิงใครนะ